ในบางครั้งการจะพักใจก็ไม่ต้องไปไกล แค่ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติ น่าน เมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ อาหารอร่อย ราคาน่ารัก และความสงบที่เรานั้นอาจหลงลืมไป ตามเรามาเที่ยวน่านด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนรถทัวร์ แล้วก็เรากำลังจะไปน่านกันค่ะ เราจะถึงประมาณกี่โมง
หกโมงเช้า
อาจจะถึงประมาณหกโมงเช้า เราจะไปสัมผัสความหนาวกัน มาดูว่า จะหนาวแค่ไหน เราถึงที่บขสน่านแล้ว สิบแปดองศา แต่อากาศแบบสัมผัสจริงเย็นมาก อากาศเย็นมาก ตอนนี้เราก็รอ รถ เช่านะคะ
ดูรถก่อนได้เลยนะคะ ตรงไหนมีรอยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เราก็ได้รถเช่ามาแล้วนะคะ ก็เลย ออกมานอกขนส่ง มันจะมีวัดอยู่นะคะ ที่นี่คือวัดภูมินทร์นะคะ เราก็เลยจะมา ไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยสักหน่อย เราไป ไหว้พระกัน
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you, I could give you everything.
สวัสดีจ้า
สักพักคนถือกองกิ่ง
มีน้ำมาก
ลงน้ำ
หนูเอาเค้กโอริโออีกอันหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ โอริโอ เค้กใหญ่เลย
เห็นยัง
อันนี้
ฮะ
อะไร
เห็นยัง
ยัง
ไม่หนาวเลย
ขึ้น ต้องขึ้นไปบน
มาดูสิ
อันนี้มันแค่ตีนตีนเอง
ใช่เหรอ
ป้าเคยมายัง
เนี่ยนะ
อ๋อ สวยจังเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน เลขสาม แล้วมันสามจริงๆคนดู อ้าว เห็นปะ ดูสิมันสามจริงๆ สาม ดูในแมปมันอาจจะแบบว่า งองอแต่แบบดูจริงๆแล้วสวยเวอร์ดูดิ แล้วทุกคนดูวิวดิ วิวคือดีมาก
โอเคนะหนึ่งสอง โอเคหัวใจหน่อย โอเคครับหนึ่ง
เรามาอีสอาหารกันก่อนที่ร้าน ร้าน ข้าวซอยบ่อเกลือ เมนูเขาก็จะมาเป็นแผ่น เขามีข้าวซอยเยอะมากทุกคน มีข้าวซอยไก่ ข้าวซอยซี่โครงหมู ข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยหมูฮ้อง ข้าวซอยหมูกรอบ ข้าวซอยไก่กรอบ ข้าวซอยสามกรอบ หน้านี้คือข้าวซอยแบบ ข้าวซอยถึงนี่เลยอะ ข้าวซอยเยอะมาก แล้วก็มีน้ำเงี้ยว หืม แล้วก็อีกอันจะเป็นพวก อาหารตามสั่งกะเพรา ผัดต่างๆ อยากกินข้าวซอย อุ้ย ข้าวซอยไก่เหรอ อยากกินข้าวซอยซี่โครงหมู กินข้าวซอยซี่โครงหมูดีกว่า น่ากินมาก ข้าวซอยซี่โครงหมู ซี่โครงแบบ เปื่อย
เหนื่อยนะน่ากิน
แต่ว่าเนื้อก็ต้องเปื่อย
ซีเบลเลอร์เลยอ่ะ
เออเนื้อน่าจะเปื่อย
แต่ว่าเนื้อต้องเปื่อยแน่เอาเนื้อตุ๋นนะ
อืม อืมพอแล้ว เห็นไอ้นี่ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย เยอะ
จริงๆ
ดูเดือด
หมูกรอบชิ้นนี้มาผัดกะเพราคงสะใจน่าดู
อืม
นึกไม่ออกก็นึกถึงผ้าม่านแล้ว ยำ ลงไม่เห็น
อร่อยมาก ภูเขานั่นสิ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้าน
น้ำตกสามร้อยห้าสิบเมตรนี่ไง
สปัน
อ้าว
มันให้เข้าตรงนี้ตามเรา
ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านสปัน
ถอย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 
เรากำลังจะไปน้ำตกสปันกันแต่เราเลย
ถอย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  โอเค
นี่น้ำตกสปัน
นี่คือที่จอดเหรอ
ใช่
เดินเข้าไปเหรอ
โอ้โหเจ้าถิ่นนอนขวางเราเห็นเปล่า
ซ้าย
กล้วยปิ้งเหรอ โอ้กล้วยปิ้ง โอเคเราเห็นน้ำตกเราเจอน้ำตกแล้ว น้ำตก ทาราน้ำตก <laughs> เป็นน้ำตกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย น้ำตกหนึ่งเส้น แล้วก็ตกลงไป น้ำตกนี้หินเป็นสีฟ้าด้วยอะ เทเวอร์ น้ำตก <laughs> น้ำตกสปัน คนดูบรรยากาศดิ บรรยากาศดีมากอะ สวยมาก แล้วมันเย็นมากไม่ร้อน เพิ่งกินอิ่มนี่เมื่อกี้ อิ่ม
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you, I could give you everything. If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets the earth we cling to. If you wanna find the edge, I'll come too. I could run around this world all day with you. Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone. Waiting for you. Wait until you Lies.
อืม อืม ว้าวโอ้ นี่สวยมาก Where you go?
หัว
อืม
เหมือนน้ำแข็งอะ เหมือนน้ำแข็งมาถูตัว
ว้าวเย็นมาก เย็นมาก ซึม ว้า สีไม่ใช่สีแสงตรงนี้สวยมาก โอ้สวยมากอ่ะนี่ไง สวยไหม
ตลอดเลย
หยุดเวลาคาเฟ่ อืม เอาชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวค่ะ เค้กน่าอีสมากน่าอีสสุดๆ
จำเห็นแล้วไงเราก็บอกแล้วว่าของหวานได้แค่มื้อเดียว
มันบ้าจริงๆมันสวยมากอะ สวยมากอะสวยมากเลยอะมองแบบมองได้ไม่เบื่อเลยอะ
อ๋อ
โอ้โห ตากล้องมือหนึ่ง จังทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาที่พักแล้ว ฮายว่าไงครับ หนูรับแขกเหรอลูกเหรอ หนูรับแขกใช่ไหม โอ้ยน่ารักจังเลยเออ เออ พี่ดูอ้าว <laughs> มาดูแล้ว มา มาแล้ว มาดูด้วยกัน นี่สปันซีวิว อืมเขาจะมีแบบเป็นเต็นท์แล้วก็มีเป็นบ้านแบบเนี้ย แบบนี้ ก็จะมีแบบเป็นเต็นท์เต็นท์
ก็สะพานนี้ไง
แต่ว่าเต็นท์เต็ม วันนี้เราก็นอนเป็นแบบ เป็นหลังเป็นบ้าน เดี๋ยวสิ โอ้ตรงนู้นจะเป็นเต็นท์ ขนม ทำไมอยู่สูงจังอ่ะ นี่ก็คือเจ้าของที่พักเองค่ะ นี่ทุกคน บ้านพักของเรา นี่ ได้ feel เวอร์
หันหน้ามาตรงนี้
feel แบบบ้านพักบนดอยมา ดูห้องก่อนดูห้อง
ก็เห็นเขาสวย
เออใช่ไง ตื่นเช้ามาเราจะเห็นเขาอยู่
ซึบ
ตอนแรกเรา
ซึบ นี่
แต่แรกที่เรานั่งเนี่ยเรามองว่าอันนี้
นี่
อ่า สรุปต้นไม้บัง
ไม่แม่นะชี้มา
คือแดดแรงนะทุกคนแต่มันเย็นมากเลยตรงนี้เย็นเย็น แล้วก็
ถ้าอีกหน่อยมันจะเลยคงขึ้นไปสุดยอด
นี่ feel ดีเวอร์
อีกอย่างถ้าขึ้นสุดยอดคือมันต้องมีรถรับส่งแล้วนะ
ก็คือต้องให้รถรีสอร์ทอะมารับ
นี่ห้องน้ำ ตุ๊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 
ไหน
คือ feel แบบ อยู่บ้านอะ ทุกคน เราอาบน้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้วแต่เดินลงมาแบบเจอ แบบเหมือนถนนคนเดิน อืม
ต้มอ่อม
อืม
ต้มอ่อม ต้มคม
อืมจิ้งหรีดดักแด้
ไม่เอา
เอาไหม
นี่หาได้แล้ว
นี่ทุกคนสิ่งนี้
หาเราต้องรีบทานเลยค่ะ
<laughs> ทุกคนท้องฟ้าสวยมาก
นั่งเหงา
แหล่งโอโซน ต้องที่สปัน
เฮ้ยเนี่ยไหนเนี่ยเนี่ยน้ำมะพร้าว
ทุกคน มันเป็นแบบอาหารแบบ พื้นบ้าน แต่ข้าวหนู
ไม่ไม่ไม่พูดถึงอ่ะมัน น้ำเหนือคือน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มเหรอ
อ่อง
น้ำพริกอ่องอ่ะ
พิซซ่ายี่สิบ
ใช่
ข้าวย่อยหมดแล้ว
เจ้าของบ้านเดินมาเที่ยวด้วย
เดินขึ้นมาก็หิว
อันนี้
น้ำไป
เดินสวยจังเลยอ่ะเธอเดิน smart ดีจัง
ผลพลอยได้ปะ ผลพลอยได้ปะ
ตอนเรียกไม่สนใจนะ
พอมีของกิน
เธอเดิน
ทันสมัย เราเป็นพลาสติกเลย
หากินยากมาก ไม่เหมือนที่เหนือ
แล้วเนี่ย
อืมข้าวจิ้น
ชี
ต้องหักโรยเหรอ
ก็แก้มเอาก็ได้ไม่ต้องโรยก็ได้
ต้องน้ำตาลเยอะ
เห็นมีเจ้าถิ่นอยู่ตัวนั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่แถวนั้น
เจ้าสนใจของร้อนๆไหม
ๆ <laughs> แลบลิ้นแล้ว
ข้าแค่ถามน่ะ
เป่าให้จะ ยำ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 
อ๋อแค่นั้นแหละ
เจ้าเก่งมากเจ้าไปนอนได้ เชิญ
มองบน ฟังรู้เรื่องแล้วใช่ไหม ขอบคุณนะที่เดินมาด้วยกัน
เจ้าพูดอะไรนะมนุษย์
อืมสงสารจังเลย
อืม อืม
เออป่ะ
อืม
มืดแล้ว หมู่บ้านเหมือนแบบ ดวงดาว ใช่ไหม ดีมากเปล่า เอ๊ะ เหมือนจะมีคนแบบว่า
คำสุดท้าย
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปแปรงฟัน นอนกันดีกว่า
หมดละ